สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนเพ็ชรไพรินทร์นะคะ วันนี้เราจะพามาทำกล้วยบวชชีค่ะ แต่จะไม่ใช่กล้วยบวชชีแบบปกตินะคะ เพราะวันนี้เราจะใช้กล้วยหอมทองค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเราจะต้มกล้วยให้สุกก่อนค่ะ และระหว่างรอกล้วยสุกนะคะ ก็จะมีเศษจากเปลือกกล้วยเนี่ย เราก็ช้อนออกได้เลยนะคะ พอกล้วยเริ่มสุกแล้วเราก็เบาแก๊สขึ้นสุดค่ะ แล้วก็ค่อยๆตักกล้วยขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ตักแค่ตัวกล้วยนะคะ ให้เหลือน้ำทิ้งไว้ในหม้อนิดหน่อยค่ะ หลังจากตักครบหมดแล้วเราก็จะเทกะทิลงไปประมาณครึ่งกล่องค่ะ กะทิเราจะใช้กะทิกล่อง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มความหอมค่ะด้วยใบเตยนะคะ รอสักพักหนึ่งให้ข้างหม้อเริ่มมีความเดือดนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็คนรอให้น้ำตาลละลายได้เลยค่ะ หลังจากรอให้น้ำตาลละลายสักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลเกลือและน้ำกะทิเข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อแน่ใจว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ตักกล้วยที่เราได้พักไว้ตั้งแต่ตอนแรกลงหม้อได้เลยค่ะ แล้วก็ขอตักชิมรสชาติสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ารู้สึกว่ารสชาติโอเคแล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ว่าแล้วก็ขอชิมอีกนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าอร่อยแล้วไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขอนำไปเสิร์ฟก่อนนะคะ ไปฟังรีวิวจากผู้ชิมได้เลยจ้า
กล้วยหอมทองบวชชี เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อืม แต่ว่าเนื้อกล้วย จะไม่เหนียวเหมือนกล้วย น้ำว้า และจะมีกลิ่นหอมของ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของกล้วยหอม อืม หวานอยู่นะ อร่อยมาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อย อร่อย อร่อย